นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ ลูกขอนอบน้อมนมัสการอภิวาทแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ พระศรีอริยเมตไตรยเป็นที่สุดด้วยเสียงเกล้า สาธุ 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 ขอรับกระผม